อืม สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ วันนี้อ่าตอนนี้อ่าเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ บีจะพาไปเดินเล่น วันนี้หิมะตกค่ะ คือเยอะเลย คือจริงๆแล้วมันตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ บีก็เลยเออ อากาศมันบริสุทธิ์ดีก็เลยเออเดี๋ยวพาไปเดินเล่นดีกว่า ไปค่ะ ไปค่ะ ลมนิดหน่อยค่ะ อากาศเย็นๆ ไปทางนี้กันเลย ดีหน่อยไม่ค่อยลื่นค่ะ เพราะว่าเขาเอ่อมีมาอ่า เอาหินนะคะมาโรยละ เอาหินมาโรย ตามถนนจะได้เดินและไม่ลื่น ตอนนี้อากาศตอนนี้แบบมันก็ยังแบบ อย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ คือแบบสว่าง เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอะแป๊บหนึ่งจริงๆอะ <laughs> ชั่วโมงหนึ่ง ก็จะมืดแล้วค่ะ ไหม เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้หิมะจะตก มากกว่านี้ก็ประมาณสิบเซนได้ค่ะ ตรงเนี้ยจริงๆตอนที่มันอ่า เป็นไอเนี่ยค่ะ เป็นอะไรนะ ช่วงที่มันฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ มันก็ยังตรงเนี้ยจะสวยมากเลย แต่ตอนนี้ก็คือแบบไปหมดแล้วอะ ไอ้พวกนี้ก็แห้ง มันก็เหมือนกับแบบว่าเดี๋ยวมันจะผลัด ปีหน้าก็จะเดี๋ยวจะ ขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยวเขาต้องตัดทิ้งหมดเลยค่ะ พวกเนี้ย ตัดทิ้งหมดเลย ดูฝั่งนี้กัน อืมดูฝั่งนู้น คนก็จะเดินค่ะ คนคนฟินนี่คือแบบ ถ้าอากาศแบบนี้คือแบบมันไม่เป็นปัญหาเลยเขาก็จะออกมาเดินกันแบบ หลังกินข้าวเสร็จกินข้าวเช้า กินข้าวเที่ยง แล้วก็ช่วงเย็นช่วงนี้ค่ะ คือคนกำลังเยอะเลยคือแบบ มาเดินแบบ ออกกำลังกายมาเดินเอาอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บีก็เลยไม่แปลกใจเลยทำไมแบบเออคนที่นี่เขาแบบแข็งแรงมาก นะคะฝั่งนู้น อันนั้นเป็น kirjasto kirjasto หมายถึงห้องสมุดอะค่ะ ห้องสมุด ตอนนี้เป็นช่วงเอ่อ หน้าหนาวนะคะ winter แต่ว่าภาษาฟินเขาจะเรียกว่า Talvi Talviaika ก็ talvi หมายถึงเอ่อ นะคะช่วงหน้าหนาว นะคะ เราก็จะเห็นหิมะเยอะ หิมะก็จะตก หิมะภาษาฟินก็จะเรียกว่า lumi นะคะ Lumi lumi หมายถึงหิมะ บีชอบเดินไปฝั่งนู้น โอ้โห นี่บีเลือกทางผิดนะเนี่ย คือลมมาฝั่งเนี้ย โอ้ย ลมแรง เพราะตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น ตรงนู้นอ่ะ มันจะเป็นไอเนี่ย เอ่อ สวนสาธารณะอะค่ะ จะมีที่ออกกำลังกาย มีอะไรเงี้ย บีชอบมาเดินตรงนี้ คือมันเงียบแล้วก็แบบสงบดี แล้วตรงฝั่งซ้ายตรงนู้น ฝั่งซ้ายตรงนู้นน่ะ มันก็จะเป็นบ้านแบบ สถานรับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ที่บีเคยไปฝึกงาน อุ๊ยลมอ่ะ หนาว หนาว จมูกเริ่มแดงแล้วว่า <laughs> พรุ่งนี้บีไปเรียนแล้วค่ะ ไปเรียนในตัวจังหวัด เฮลซิงกิเรียนอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็จบละ เรียนวันจันทร์กับวันศุกร์ได้เข้าร่วมแค่สองวิชาวิชาอื่นคือแบบ ครูให้ผ่านหมดแล้ว เข้าร่วมไอ้เข้าร่วมอีกวิชาเดียวค่ะ มันเป็นการแบบว่า การป้องกันการดูแลสุขภาพในช่องปาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบีต้องเดินเดินเร็วนิดนึง อุ้ยปากแข็ง คือบีต้องเดินเร็วนิดนึง เพราะว่าคือถ้าเดินช้าเดี๋ยวเหงื่อมันจะไม่ออก มันจะหนาว เนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นไอ้นั่นนะคะ ตรงที่เขาเล่นไอฮอกกี้ค่ะ ตรงที่บีเคยถ่ายให้ดู แล้วก็ตรงต้นนู้นนะคะ ต้นนู้นเนี่ยที่บีเคยมาถ่ายให้ดูมันเป็นไอ้เนี่ย อะไรนะที่ต้นดอกไม้ เอ้ยไม่ใช่ ที่ต้น ว่าแต่เราที่มันช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ มันจะสวยมากเลย ดูในคลิปกันก่อนหน้านี้ได้ แต่ดูช่วงเนี้ยค่ะ เอามาเปรียบเทียบกัน <laughs> อันนู้นก็จะเป็นเอ่อ อันนู้นก็จะเป็นแบบ อะไรนะหมายถึงว่าคือตรงนู้นนะคะเป็นเอ่อเป็นที่เขาเล่น แย่เกียกกบหมายถึงไอฮอกกี้ค่ะเขาเล่นไอฮอกกี้กัน อันนี้ก็คือสนามแบบให้คนแบบเออมาออกกำลังกาย แต่ช่วงแบบนี้คนก็คงไม่ออกวีว่า <laughs> คือมันหนาว นะคะอันนู้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่น ตรงนู้นคนเดินเยอะเลย คนแก่คนอะไรอย่างเงี้ยชอบมาเดิน เดี๋ยวบีจะพาไปดูเขาเด็กเขาเล่นในเนี่ยค่ะ luistelu luistelu หมายถึงเล่นสเก็ตอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ hiihtää hiihtää อะไรเงี้ยมันหมายถึงเล่นสกีนะคะ แต่ถ้า luistelu หมายถึงเล่นสเก็ต สเก็ตน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวบีพาไปดูเด็กกำลังเล่นกัน อ้าว ไปซะละ ตรงนี้คือเขาให้เล่นฟรีอะค่ะ เออ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวหยุดแป๊บนึง เอ้ยเนี่ยค่ะ จริงๆตรงเนี้ยมันไม่นี่นะ มันเป็นไอเนี่ย อ่า เด็กกำลังทุบใหญ่เลย จริงๆตรงเนี้ยมันเป็น อ่า ที่แบบ เป็นสระน้ำอะค่ะ สระน้ำ อุ้ย แต่เด็กอย่าเพิ่งลงไปนั่นน่ะดู คือมัน มัน มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันคือน้ำแข็งแบบ น้ำแข็งแบบ อ่า ยังไม่ ยังไม่แข็งพอที่จะไปเดินได้ค่ะ ดูจากหลุมตรงนู้นก็ได้ ดูจากหลุมตรงนู้นก็ได้ มันจะเป็นแบบ คือมันแบบบางๆ ถ้าลงไปนี่ก็คงแบบ ก็คงจม แต่น้ำไม่ลึก Terve! Etsi siellä Pokemonia. <laughs> Joo. เด็กเล่นโปเกมอนเนี่ยค่ะ แต่เมื่อกี้เห็นเด็กแบบตามขอบๆตามอะไรเงี้ยก็คงเล่นได้ แต่คือถ้าจะให้ลงตรงกลางก็คงลงไม่ได้ เนี่ยค่ะ เด็กฟินนะคะ คือแบบบางทีเขา เขาออกมาข้างนอกเงี้ย ก็คือแบบหน้าหนาวเงี้ย เขาก็บอกแค่บอกพ่อแม่เขานะคะ คือแบบเด็กประมาณสี่ขวบห้าขวบอย่างเงี้ย ก็ออก ก็ออกมาเดินเล่นออกมาปั่นจักรยานเอง คือแบบไม่ต้องมากับผู้ปกครอง ไม่ต้องมาอะไรเงี้ย คือมันมีความปลอดภัย ปลอดภัยมาก อันนี้มันจะเป็นแบบว่าที่ชันๆ แบบให้เด็กลื่นลงมาเล่นเห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยดีเนาะ เดี๋ยวบีให้ดูรอบๆ หนู นะคะ อืม อืม อันนี้มันก็จะเป็นเนินแบบอย่างเงี้ย <laughs> ลงเงี้ย Moi! Moi tyttö! Voiko näyttää mulle, miten lasketaan? <laughs>
Ai pulkalla.
Niin, joo, kyllä. Menkää ihan oikeasti sinne päin ja sitten lasketaan. <laughs> Niin, vaikka yhtä aikaa. <laughs> Olisi kiva nähdä, joo. Hyvä. Annanko merkki? Noniin. Yksi, kaksi, kolme. <laughs> Ihana. Kiva. <laughs> Oho. Kiva. Eihän se kesti kauan kuin minuutti, eikö niin, sieltä tänne päin. Kiva. Onko teillä kylmä? Ei, aika sopiva, eikö se ole? Pikkasen tuulta, kyllä. Mm, joo. Ootte kahdesta vai?
Joo.
Hyvä. <laughs> No, jatkekaa sitten. Kiitos. Heippa! <laughs> เด็กมาเล่นกันดูปั่นจักรยานขึ้นนะ เออ สนุกดี มีก็เดินต่อ เดี๋ยวจะหนาว เฮ้ย มีขอขอเด็กเขาเล่นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูนะ เฮ้ย <laughs> อุ้ย มารอ <laughs> จังก็ก็แก่แล้ว <laughs> Ai, ihana. Ihana. Pystyy se ottaa videoita. Vaikka. Otapas nyt, vaikka.
Mua ei kiinnosta.
No, ihana. Jos se ottaa näin päin. Ota tonne, niin ei tarvitse painaa mitään.
Joo. Odessa, tuutko mun? Mm.
Kiva. Kiitos. Sai se hyvä kuva.
Joo.
Varmasti. No, kiitos teille.
Kiitos.
Heippa.
Moikka.
เออ สนุกดี โอ้ย สนุกดี ขอเด็กลองด้วย น่ารักดี โอเค บีไปเดินแล้วนะคะ ทางนั้นน่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามโอ้รู้สึกเหงื่อออกอะ บ๊ายบายค่ะ